สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโปตั้มและ
สวัสดีครับ โปรฟิล์มครับ
ครับผม วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับวงการไฮไฟอ่าวันนี้เรามีข่าวอะไรมาเสนอครับพี่ฟิล์ม
iFi Audio Neo Stream ครับ ฟังชื่อเนี่ยอาจจะรู้สึกคุ้นๆกันซะหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วทาง iFi Audio เนี่ยมันจะเคยมีรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Neo เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น Neo ไอ ดี เอส ดี
อ๋อตัวนั้นเป็น DAC
แล้วก็ตัวนั้นจะเชื่อมต่อผ่านแบบไร้สายเป็นบลูทูธแล้วก็อีกคำหนึ่งครับคำว่า Stream เนี่ย iFi Audio ก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Zen Stream
Zen Stream
อ่าตัวนั้นก็จะเป็นการสตรีมมิ่งผ่านช่องทางเป็น Wi-Fi เป็นตัวกลาง
อันนั้นก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า wireless receiver
ตัวใหม่ที่เราจะมาเล่ากันเนี่ยนะครับ
ครับผม
ตัว Neo Stream เนี่ยมันคือการจับจุดเด่นมารวมๆกันนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถเข้าไปอีกขั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูจุดเด่นกันดีกว่าว่า
อ่าฮะ อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูสเปค
มีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะครับ มันจะมีการรองรับพวกไฟล์ความละเอียดสูงอยู่แล้ว คือได้ทั้งเป็นแบบ พี ซี เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือว่า
อ่าฮะ
ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง
อ่า
ก็ได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าที่มันพิเศษกว่านั้นก็ก็คือสิ่งนี้ครับพี่ตั้ม เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ย เวลาส่งสัญญาณความละเอียดสูงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะส่งผ่านสายได้ แต่ว่าตัว
ใช่ครับ
Neo Stream เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพวกไฟล์ความละเอียดสูงแบบสุดทางเนี่ย
อือฮะ
สามารถ stream ผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้โห โหอันนี้นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดารู้สึกน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำ
ใช่ครับ แน่นอนครับว่าพอเป็นแบบลักษณะแบบ High Res เนี่ยต้องรองรับตัว เอ็ม คิว เอ ด้วยครับพี่ตั้มอ่า
อ่ามาตรฐาน เอ็ม คิว เอ ต้องมา
ใช่ครับ แล้วก็ตัว เอ็ม คิว เอ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ full decoding เลยนะครับ ก็คือแบบว่าเต็มประสิทธิภาพสูงสุดใกล้เคียงกับ
อืม อืม
เหมือนแบบเวลาเราเปิดฟังแล้วคือเหมือนนั่งอยู่ในห้องสตูดิโอที่เราอัดเสียงแบบนั้นได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับก็คือในเรื่องของ True Native ดี เอส ดี ครับพี่ตั้ม
อ่า
มีอีกหนึ่งจุดเด่นครับพี่ตั้มก็คือตัว Neo Stream เนี่ยนะครับด้วยความที่เขาจะเป็นแบบ Desktop เนาะนะครับแล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลครับ
อ่า
หน้าจอแสดงผลเนี่ยนะครับเป็นแบบ ที เอฟ ที ครับพร้อมเทคโนโลยี Silent Line ครับเทคโนโลยีนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะไม่ไปรบกวนกับคลื่นสัญญาณเสียงแบบดิจิตอล
อื ม
นะครับ
ถ้าในวงการเครื่องเสียงนะโดยเฉพาะที่เล่นระดับ high-end อย่างเงี้ยตรง display เนี่ยมันใช้กระแสไฟร่วมกับเครื่อง
อ๋อครับผม
พอเวลา display มันทำงานปุ๊บ
อืม
บางทีเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาบางคนนะฮะที่เล่นเครื่องเสียงแบบระดับ
อือฮึ
high-end เนี่ยเขาเล่นปุ๊บเขาปิด display เลยไม่ให้มันขึ้น
อ่าการการรบกวน
เพื่อกันการการรบกวนใช่บางคนอาจจะคิดว่าเขาบ้าแต่เขาไม่ได้บ้าเขาฟังเขาฟังรู้ฟังออก
อ่า <laughs> เรียกได้ว่าสะดวกทั้งจะดูข้อมูลสะดวกทั้งในการฟังไฟล์เสียงที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่นะครับผมมาดูฟังก์ชันต่อมากันดีกว่าครับพี่ตั้ม
อ่า โอ้โหเยอะจริงเยอะจริง
ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขามีเทคโนโลยีที่เป็นของ iFi Audio โดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือ
อ่า โอ
iPurifier ครับ
้
คือด้านหลังอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับเป็น ยู เอส บี Type A สองช่อง ซึ่งช่อง ยู เอส บี เนี่ยครับก็มีอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ใส่มาด้วยครับพี่ตั้ม
มีอีกเหรอ
นั่นก็คือ
โอ้โหเยอะจริง
Active Noise Cancellation ครับ
โอ้โหคือซื้อตัวนี้จบแล้วไม่ต้องไปซื้อ iPurify เสริม
ไม่ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับอ่ะฟังก์ชันถัดมาครับพี่ตั้มก็คือเรามี Digital Filter ครับที่ปรับได้
โอ้โห
สี่ รูปแบบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง iFi Audio อีกหนึ่งอย่าง
อ่าก็เ ป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
แน่นอนครับด้วยความที่เขามีคำว่า Stream เราก็ต้องมีการ Streaming เสียงผ่านระบบ Wi-Fi อยู่แล้วนะครับซึ่ง
ถูกต้องครับผม
อุปกรณ์เขาสามารถเชื่อมต่อกับพวกเทคโนโลยีในการ stream หรือว่าแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมในการ stream ชื่อดังเช่น
อ่า
Tidal Connect
อ่ะไม้ตายละ
อ่า
Tidal
ครับมี Spotify Connect ก็ได้
Spotify
ครับรวมถึงตัวเขาก็เป็น Roon Ready ด้วยนะ
อ่า
ครับ
Roon Ready แล้วใครที่ใช้ Roon ใส่เข้าไปในระบบได้เลยฮะสามารถรองรับแล้วก็
ใช่
add ตัว Roon จะเจอทันที
ใช่ครับ หรือว่าใครที่จะใช้งานในระบบของ iOS หรือ Android ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวนี้เราสามารถสตรีมมิ่งผ่านตัว
ครับผม
AirPlay หรือว่า ดี แอล เอ็นเอ
อ่า
ก็ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับพี่ตั้มตัวนี้ครับเขามีโหมดในการรองรับการสตรีมมิ่งผ่าน ดี แอล เอ็น เอ หรือว่า Tidal หรือว่า Roon โดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตอนต้นว่าเจ้าตัวนี้เขาส่งสัญญาณเสียงความละเอียดสูงแบบเต็มพิกัดได้ผ่านทาง Wi-Fi เพราะฉะนั้นก็จะมีโหมดที่รองรับโดยเฉพาะ
อืมอืม
อีกหนึ่งฟังก์ชันครับพี่ตั้มที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเห็นเจ้าตัวนี้ทำสิ่งนี้ได้เป็นตัวแรกครับพี่ตั้มปกติแล้วอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่เราสตรีมมิ่งผ่าน Wi-Fi ส่วนใหญ่ก็จะต่อพวกสายแลนได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้า
อ่า
Neo Stream นะครับพี่ตั้มเขาสามารถเชื่อมต่อสายประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Optic Fiber ได้ครับ
Optic Fiber สาย Optic Fiber คือสาย Optical ฮะ
ซึ่งน้อยมากครับที่อุปกรณ์ประเภทนี้จะต่อสายแบบนี้ได้นะครับผมมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมภายในภายในแพ็กเกจเลยนะครับที่ชื่อว่า
อืม
OptiBox นะครับเราอาจจะไม่ได้มีเป็นแบบว่า Optic Fiber ทั้งสองทางก็ใช้เจ้าตัว
อ่ะ
OptiBox เนี่ยแปลงออกไปให้เป็น อาร์เจ
อ่าฮะ
สี่สิบห้า ได้ด้วย
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยนะก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานได้
เอ๊ะแล้วตัวนี้นี่เอ่อมันจะวางจำหน่ายวันไหนฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดครับพี่ตั้มแต่ว่าเขาเปิดตัวไปเมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาใช่เปิดตัวไปแล้วครับแต่ว่าเรื่องวันวางจำหน่ายหรืออ่ากำหนดการเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้อีกทีใคร
อ๋อเปิดตัวไปแล้วนี่ รวมทั้งราคาด้วย
ใช่ครับใครสนใจก็สามารถติดตามนะครับ
อ่าติดตามนี้เลยรู้สึกเราจะลงไว้ในเพจตลอดเวลา
ใช่ครับหรือว่าสอบถามเข้ามาใน inbox ของทางเพจของเราก็ได้วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับข่าวสารนะครับสำหรับสินค้าตัวใหม่จากทาง
อ่า หมดแล้ว อ่าครับผม
iFi Audio คราวหน้ามาติดตามกันนะครับว่าเราจะมี
iFi
review หรือว่าข่าวสารในแวดวงของ
อ่ะ
gadget หรือว่า HiFi ตัวไหนกันเพิ่มเติมครับผม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวพบกันใหม่งวดหน้านะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ